ออกตัวแบบนี้ไม่ต้องสงสัยกันแล้ว อดีตพระเอกลำเพลินโชว์ทยอยเปิดตัวทีละคนหลังจากอำลาจากวง ฟอสกิติชัยโพสต์ร่ายยาวเหมือนอัดอั้นตันใจ ฟิล์มณัฐพลเปิดตัวกับวงหมอลำน้องใหม่อย่างเป็นทางการ เส้นทางอาชีพหมอลำต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรนั้น อยู่ที่เจ้าตัวเลือกเดินทาง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ทางช่องนันทพงศ์ลำโชว์ Official ได้ณบัดนี้ครับ กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋าสิพามาติดตามนะครับสถานการณ์อดีตพระเอกหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่หลายๆคน จับจ้องจับตามองนะครับว่าทิศทางของแต่ละคนหลังจากอำลาวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วจะไปกันอย่างไรบ้างนะครับบ่ว่าจะเป็นพระเอกน้อยพระเอกใหญ่นะครับทีมงานที่อำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปแล้วบางคนก็ยังเงียบอยู่บางคนก็เริ่มเปิดตัวบางคนก็กำลังรอตัดสินใจอยู่ก็มีนะครับสำหรับวันนี้มีสองท่านด้วยกันที่จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รู้ความเคลื่อนไหวนะครับรายแรกคือน้องฟิล์มณัฐพลนะครับหลังจากที่ อำลาพระจากหลังจากที่มาอำลา ลาพ่อโจแล้วก็พ่อหน่อยไปเรียบร้อยแล้วน้องฟิล์มณัฐพลก็ไปเปิดตัวกับหมอลำน้องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็น่าชื่นชมนะครับสำหรับอดีตพระเอกหมอลำเพลินคนรุ่นใหม่ นิวเจน สำหรับฝ่ายชายนะครับนี่น้องฟิล์มณัฐพลเป็นคนแรกเลยที่เปิดตัวนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นแนวทาง ของชีวิตเขานะครับที่เขาเลือกแล้วนะครับ ทางเพจหมอลำน้องใหม่ก็โพสต์ยินดีต้อนรับน้องฟิล์มณัฐพลเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้อำลาพาจากสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็มาล่าครูบาอาจารย์ล่าพอล่าแม่ล่า ผู้บริหารทีมงานทุกคนทุกคนนะครับแล้วก็หลังจากที่ลงมาแล้วก็ยังคลุมเครือคลุมเครือว่า ทางเพจดังก็เอาไปลงบ้างว่าใครเนาะที่นั่งรถจากสารคามจากบ้านแพงไปอำเภอชุมแพตั้งสี่ ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาแต่วันนี้ชัดเจนไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องฟิล์มณัฐพล กลายเป็นสมาชิก ของหมอลำน้องใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทางเพจของวงหมอลำน้องใหม่อย่างหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็โพสต์ต้อนรับอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ ด้วยความภาคภูมิใจและ ยินดีอย่างยิ่งคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ปีหนึ่งขอประกาศต้อนรับอย่างเป็นทางการแก่พระเอกหมอลำหน้ามน ฟิล์มณัฐพลนะครับพระเอกหมอลำน้องใหม่ไฟแรงแห่งเมืองกาฬสินธุ์อายุน้อยแต่เปี่ยมล้นไปด้วยความสามารถผ่านเวทีการประกวดมาแล้วอย่างโชคโชน นะฮะ การประกวด การละเล่นของน้องฟิล์มนี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับพร้อมก้าวสู่เวทีที่มอบความสุขและความบันเทิงให้กับแฟนๆอย่างเต็มที่ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการพร้อมก้าวสู่ทางสายศิลปินเพื่อรับใช้แฟนเพลงแฟนหมอลำตลอดฤดูกาลนี้ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นและศิลปินหมอลำคุณภาพอีกมากมายกำลังเตรียมเปิด กำลังเตรียมเปิดตัว ขอเชิญแฟนๆรอให้กำลังแรงใจพวกเราอย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนด้วยหัวใจจากทีมงานและศิลปินทุกคนเราจะมอบสิ่งดีๆให้สุดกับ ทำให้ดีเสมอต่อไปนะครับเกรียงไกรอีสานศิลป์ฟิล์มณัฐพลนะครับ นี่ก็เป็นข้อความจาก หมอลำน้องใหม่ซึ่งเป็นเพจของหมอลำเองเลยนะครับขึ้นมาโพสต์แล้วก็ยืนยันอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าน้องฟิล์มณัฐพลเนี่ยเป็นหมอลำในสังกัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านฟิล์มณัฐพลก็ โพสต์ทางเฟซส่วนตัวนะครับฝากเนื้อฝากโตน้ำเด้อครับนะครับสั้นๆนะครับน้องฟิล์มนี่เป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเป็นคนที่สามารถทดแทนได้ทุกตำแหน่งอยู่ใน วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีความสามารถทั้งร้องทั้งลำเล่นดนตรีก็เป็นนะครับนี่คือความสามารถของน้องฟิล์มแล้วก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับหมอลำน้องใหม่อีกคณะหนึ่งที่เพิ่งจะเปิดตัวปีนี้นะครับน้องฟิล์มก็เข้าไปเป็นสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับรายนี้พระเอกฟอสกิตชัย คนยิ้มหวานคนหน้าใสคนรูปหล่อนะครับเสียงดีหุ่นดีหน้าตา ระดับดารา ของพระเอกหนังเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง ได้แสดงหนังเรื่องค่ายออของเฮ้าน้ำนะครับทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ให้โอกาสกับพระเอกฟอสกิตชัยหลังจากที่ปิดวงไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับน้องฟอสกิตชัยนี่ยังเงียบอยู่นะครับยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหน ก็ยังมีข่าวจากเพจดังนะครับลงว่าน้องฟอสยังจะอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ต่ออีกอยู่นะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เองแต่วันนี้นะครับชัดเจนฟอสกิตชัยออกมาโพสต์อำลาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับฟอสกิตชัยนี่เป็นคนที่ พูดน้อยต่อยหนักอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าแต่กับเพื่อนฝูงนี้นะครับเต็มที่ เต็มที่แล้วก็เล่นเฮฮาปาร์ตี้หัวลออีหยังนี่ฟอสกิตชัยนี่เป็นที่หนึ่งเลยนะครับเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆอยู่ในวงแล้วก็แวดวงหมอลำหลายๆวงอยู่วงไหนเขาก็รักวงนั้นนะครับฟอสกิตชัยก็ออกมาโพสต์เหมือนอัดอั้นตันใจสักอย่างนะครับหลังจากที่อุบไว้ตั้งหลายวันแล้วนะครับจากใจผมฟอสกิตชัยครับกราบขอบพระคุณประสบการณ์บนเวทีอันสูงเกียรติหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ตลอดหนึ่งฤดูกาลที่ให้ผมได้มาเก็บเกี่ยวสืบสานวัฒนธรรมหมอลำทำนองลำเพลินอันสูงค่านี้ผมขอกราบขอบพระคุณพ่อโจพ่อหน่อยทีมผู้บริหารทุกท่านพ่อครูแม่ครูที่ให้โอกาสผมในทุกโอกาสในหลายๆด้านครับขอบคุณที่มอบวิชาความรู้ในการร้องการลำศิลปะการแสดงคอยบอกคอยสอนแนะนำให้ผมนำลำทำนองน้องใหม่เนี่ยที่ร้องลำยังไม่เก่งได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดให้ผมได้มาอาศัยร่มชายคาในการทำมาหากินสร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีตลอดหนึ่งฤดูกาลนะฮะลาฟอสกิตชัยหมอลำคนนี้นะครับยะสิทิมยะสิปาลาเด้อนะครับน้องฟอสก็อ้อนแฟนๆไปอีกครั้งหนึ่งนะครับปลายทางสิไปอยู่ใสฝากเป็นกำลังใจให้บักลาเด้อครับด้วยความเคารพฟอสกิตชัยเนี่ยนะครับเป็นพระเอกตัวจริงนะครับในเมื่ออำลาจากสังกัดเก่าไปแล้วนะครับก็ออกมาโพสต์แล้วก็มาลาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการเพื่อจะก้าวต่อไปเพื่อจะเดินเส้นทางบันเทิงเส้นทางหมอลำนี้ต่อไปกับบ้านหลังใหม่ด้วยความสวยงามนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับอดีตพระเอกหมอลำทั้งสองท่านที่ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองท่านทั้งสองหนุ่มด้วยนะครับน้องฟิล์มณัฐพลแล้วก็น้องฟอสกิตชัยให้เจริญรุ่งเรืองในเส้นทางศิลปินหมอลำนะครับเจริญก้าวหน้ากับบ้านหลังต่อไปนะครับพี่น้องเขาคิดจังไดพี่น้องเขามีความคิดแบบใดก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องจ้าสวัสดีครับ